สาวๆอินดีมสดใสทุกคน
ค่ะ สวยทุกคนเลยนะคะ
อ่าพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก่
ครับ พี่ไก่ฮะเหตุผลใดถึงมาร่วมอินดีมกับพวกเราอะครับ
ค่ะเหตุผลใดนะคะ ก่อนหน้านี้จริงๆไก่ก็ได้ทำธุรกิจนะคะที่เป็นเป็น global นะคะ global แล้วทำไปทำมามองว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ได้มองหานะคะว่ามันมีธุรกิจอะไรล่ะที่มันสามารถที่จะเอ่อเราทำได้นะคะแล้วก็องค์กรนะคะส่งต่อองค์กรได้นะคะแล้วก็ได้มาศึกษานะคะว่าอินดีมนี่แหละนะคะว่ามันเป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราค่ะ ช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะกับโปรเจกต์ที่ว่าปลดหนี้นั่นเองนะคะว่าจากสถิตินะคะ อันดับสามนะคะของโลกเลยว่าพี่น้องชาวไทยนะคะเป็นหนี้เป็นสินนะคะเยอะมากก็อยากที่จะช่วยเหลือกลุ่มนี้นะคะซึ่งกลุ่มที่ไก่ช่วยเหลือจริงๆนะคะที่สี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกนะคะด้วยระบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าสายยิง ad ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกจากบ้าน
อืม แล้วแล้วพี่ไก่เจออินดีมยังไงนะคะที่ค่ะ
เจออินดีค่ะก็จากแชร์นะคะแชร์ใน Facebook แต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้สนใจว่ามันอะไรที่เราไม่ได้มองว่าเป็นเป็นบริษัทของประเทศไทยอะค่ะไม่ค่อยมองนะคะมองถึงความมั่นคงอะไรหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของดาราคนไหนก็แล้วแต่นะคะเรามองว่าเปิดเดี๋ยวก็ปิดเปิดเดี๋ยวก็ปิดนะคะแต่ว่าได้เข้ามาศึกษาว่าอุ๊ยเป็นของคุณก้องนี่หว่านะคะก็มั่นใจนะคะกับประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะคะว่ากลุ่มตรงนี้จริงๆค่ะ ประเทศนะคะหลักๆก็โซนเกาหลีนะคะเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์นะคะประมาณนี้เยอรมันนะคะที่ไก่ทำการตลาดอยู่ได้มองว่า พี่น้องกลุ่มนี้นะคะได้ คือเขาอดทนนะคะในการที่แบบต้องต้องจากนะคะจากบ้านนะคะไม่สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวได้นะคะบางคนก็กู้หนี้ยืมสินไปเยอะมากๆนะคะแต่ช่องทางนี้อะค่ะมันก็คือช่องทางออนไลน์ที่จะทำให้เขามีโอกาสนะคะในการที่จะกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวได้เร็วขึ้นนะคะยิ่งประเทศเกาหลีนะสองแสนคนเนี้ยคือผีน้อยค่ะ <laughs> เรียกได้ว่าผีน้อย
ไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าผีน้อยนะคะแบบไม่รู้ว่าเราจะถูกจับนะคะส่งประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะก็อยากที่จะช่วยเหลือนะคะพี่น้องกลุ่มแบบนี้แหละค่ะว่าเขานะคะ
อืม
ไม่สามารถที่จะจบสูงนะคะทำงานอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยมันเหมือนว่า มันมันช่วยเหลือเฉพาะตัวเรานะคะซึ่งในการทำงานประจำเองไก่ก็ทำนะคะ สิบหกนะคะสิบหกปี บัญชีนะคะ
อืม
เลยมองว่าทำงานประจำอ่ะมันไม่ทำให้เรารวยหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะก็มองเห็นนะคะช่องทางตรงนี้ว่าออนไลน์นะคะวันนี้นะคะถ้าเราเรียนรู้ระบบนะคะเข้าใจว่า ผู้บริหารคิดยังไงนะคะและเราทำได้ไหมแล้วส่งต่อทีมงานได้ไหมนะคะซึ่งในระบบของการส่งต่อของไก่เองก็ ง่ายๆนะคะแค่ว่าคุณนะคะจิ้มนะคะส่งดอกไม้เป็นไหมนะคะกดไลค์นะคะเป็นไหมแค่นั้นเองนะคะมีระบบในการ training ตรงนี้นะคะในไลน์กลุ่มทุกวันนะคะมีข้อมูลที่เตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคะ Copy วาง Copy วาง
ครับ
กลายเป็นคนนั้นนะคะ Facebook เก้าสิบกว่าคนนะคะที่เป็นคนนั้นเลยเล่นไม่เป็นนะคะเอาไว้ติดตามข่าวแล้วก็ ไลน์นะคะสามสิบกว่าคนนะคะส่งดอกไม้สวัสดีตอนเช้ารู้แค่ว่าอุ๊ยวันนี้วันพุธนะ <laughs> วันนี้วันพฤหัสนะแบบนี้นะคะเป็นคนคนนั้นนะคะแต่ว่าเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วก็พอศึกษานะคะทำแล้วมั่นใจนะคะว่าจากประสบการณ์ของกายเองสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะกลุ่มนี้ให้กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เป้าหมายค่ะเป้าหมายคิดว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะจะสร้างองค์กรนะคะหนึ่งร้อยรหัสเป็นมนุษย์เงินแสนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำได้แน่นอนค่ะ
ทำได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไก่